สวัสดีเช้าวันพฤหัสนะครับสวัสดี เช้าที่หลาย ๆ ท่าน เก็บเกี่ยวผลผลิตแล้ว สวัสดีวันที่หลาย ๆ ท่านมีเงินในมือแล้ว <laughs> อยากได้รถสวย ๆ นะขายผลผลิตนะ ขายข้าวนะ ได้เงินนะครับ อยากมาดาวน์ก็เชิญครับ อยากมาผ่อนก็เชิญครับ อยากมาซื้อสดก็เชิญครับซื้อยังไงก็ได้นะ เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์เลย บางท่านขายข้าวแล้วประเมินสถานการณ์แล้วนะครับว่าปีถัดมานะครับ เราน่าจะผ่อนค่างวดไหวนะ แต่วันนี้ปีนี้นะครับ ก็ เอาเงินไปใช้หนี้หมดแล้ว <laughs> ก็ไม่เป็นไรนะครับ เราก็มาเริ่มต้นที่ฟรีดาวน์นะครับ ยันมาฟรีดาวน์นะ ยันมาทุกคันเริ่มต้นที่ฟรีดาวน์เลยนะครับ YM 351A นะครับ 410,000 บาทนะครับ 410,000 บาท สภาพค่อนข้างสวยนะ คันนี้นะครับเริ่มต้นที่ฟรีดาวน์เลยนะครับ หรือรถบุ้งกีนะครับ รถบุ้งกีสวยๆนะ ยันมา YM 351R ครับตัวล่าสุดด้วย เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ 490,000 บาท ฟรีดาวน์เลยนะครับ หรือจะเลือกเป็นคูโบต้า L5018 200 ชั่วโมงงาน ยังไม่เคยใช้งานนะครับ บุ้งกียังสีเดิม ทุกอย่างยังสีเดิม ทุกอย่างเรียบเนียนเหมือนรถใหม่นะครับ คันนี้ก็ 590,000 บาท เริ่มต้นที่ 50,000 บาทนะ ลูกค้ามีเงิน 50,000 ก็ดาวน์ได้ หรือมาดูตัวนี้นะครับ จัดโปรให้ 395,000 บาทนะครับ เป็น YM 351A นะครับ 395,000 บาท เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์เหมือนกันนะครับ ใครมองหาอยู่นะ เกี่ยวข้าวเสร็จ เก็บผลผลิตเสร็จ ประเมินแล้วปีหน้าไปต่อได้สบายๆ เราก็มารับโปร ฟรีดาวน์สำหรับยันมามีให้เลือกอยู่ประมาณเกือบ 30 คันนะ มีทั้ง Solid 50 แรงนะครับ มีทั้งYM 351 357 นะครับ ล้อโต ล้อธรรมดามีนะครับ แล้วก็ถ้าลูกค้าชอบคูโบต้านะ คูโบต้าเราก็มีทุกอย่างนะครับ MU49 นะครับ MU49 L4018 นะครับ เรื่องราคาไม่ต้องห่วงนะ จัดโปรเกี่ยวข้าวนะ จัดโปร ให้ลูกค้านะครับ ดาวน์ตั้งแต่ 40,000 50,000 หรือจะซื้อเงินสด ก็ดูเป็นคันๆไป อยากได้ราคาประหยัดก็ บอกมาเลยนะครับ สวยทุกคันราคาไม่แรงนะครับ ช่วงนี้ถือว่าราคาดีมากๆเลย เดินมาถึงคันนี้นะครับ L5018 นะเรามีราคาหลายราคาเลยสำหรับตัว SP เรามีราคาตั้งแต่ 400,000 ต้นๆ จนถึง 500,000 ปลายๆ อย่างคันนี้ที่เสี่ยอ้วนกำลังเดินรีวิวให้อยู่เนี่ย คันนี้อยู่ที่ 560,000 บาทนะครับ520,000แล้วก็มีนะครับ เราดาวน์ที่ 50,000 บาทนะ เรามีเยอะดาวเยอะมีน้อยดาวน้อยนะครับMU49 นะครับ เราก็มีหลายราคาเหมือนกันนี่เขาเรียกว่า MU49 มีตั้งแต่ราคา 520,000นะครับ 520,000 590,000 580,000นะครับ ดาวเริ่มต้นที่ เหมือนกันนะครับ ดาวน้อยๆได้นะครับ ดาวเริ่มต้นที่ 50,000 บาทนะครับ อันนี้ 520,000นะ นี่สวยเลยนะครับ MU49 520,000ครับ แล้วก็ นู่นยันมาเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวเดินพาไปดูยันมาหน่อยครับสำหรับ FC ที่สนใจ FC ที่อยากได้นะครับ เกี่ยวข้าวเสร็จแล้ว ตังก็ได้เยอะๆนะครับ <laughs> ขายข้าวได้ไม่รู้จะเอาตังไปทำอะไรอ่ะมาซื้อรถแทรกเตอร์กันนะครับ แล้วก็นิวฮอลแลนด์ก็เยอะเหมือนเดิมนะครับ นิวฮอลแลนด์ก็มีจัดโปรให้นะครับ ราคาพิเศษนะครับที่ 3.50 พัดเริ่มต้นที่ 390,000 390,000 420,000 460,000 490,000นะครับ 490,000นี่สภาพเท่ารถใหม่เลยนะครับ แล้วก็จอห์นเดียนะครับจอห์นเดียก็เหลือ 2 คันนะครับ 430,000 บาทสำหรับ 5050D แล้วก็ 5075E นะครับ ตัวนี้ก็อยู่ที่ 480,000 บาทนะครับ แล้วก็มีทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ บางทีเสี่ยอ้วนก็จะรีวิวไปเรื่อยๆนะครับ ตามสไตล์เสี่ยอ้วนนะ แต่รถทุกคันนะครับเสี่ยอ้วนก็จะปรับลดราคาให้ แล้วก็แถมผานหลังนะผานหลังที่ถอดไว้อย่างเงี้ยครับ แถมให้ลูกค้า 1 ชิ้นนะครับ เวลาลูกค้าจองก็จะใส่อย่างเงี้ย ทดสอบให้เรียบร้อยนะครับ หางขึ้นดี เครื่องดี เกียร์ดีนะครับ ยกหางดึงดึงดังดังนะครับ ไม่เด้ากระตุกนะ <laughs> ดึงดึงดังนึกว่ากระตุกทั้งวัน <laughs> เช็คให้อยู่นะครับ อย่างนี้ก็อันนี้ FC ทางหนองบัวลำพูครับ เตรียมรถเสร็จเรียบร้อยแล้วกำลังรอส่ง M88 นะครับ แล้วก็ FC ท่านไหนที่อยากได้นะครับนี่ ยันมาก็มีจัดโปรเงินสดราคาพิเศษด้วยสำหรับตัว EF 514 นะ 280,000 บาทนะครับ 280,000 290,000นะ จัดโปรเงินสดให้ อันนี้ 290,000ยางใหม่ 4 เส้น แล้วก็มี 280,000จอดอยู่ตรงนู้นนะครับ เพิ่งเช็คเสร็จนะครับ เราก็มารับโปรกัน ครับ อยากได้คันไหนเราก็มารับโปรกัน โปรเงินทอน โปรเติมน้ำมันสารพัดโปรนะครับFC ที่ดูคลิปเสี่ยอ้วนประจำมันจะมีโปรออกมาเรื่อยๆ <laughs> โปรออกมาเรื่อยๆนะครับ ไม่รู้ขายแล้วได้กำไรไหมครับ โปรนี่จัดเยอะมากๆนะครับ ใครที่สนใจใครอยากได้ครับ มารับโปรกันนะครับ เป็นช่วงนี้ก็เป็นโปรใหม่ที่เสี่ยอ้วน จัดขึ้นมาก็เป็นโปรเกี่ยวข้าวนะครับ เกี่ยวข้าวเสร็จก็มาเอา อันนี้ 595,000 ดูสีเปล่าไม่มียังไม่ถลอกเลย 270 ชั่วโมงนะครับ สภาพก็ใกล้เคียงรถใหม่เลยนะครับ เดี๋ยวไปดูชั่วโมงให้ มีกุญแจด้วย ปึ๊บ นี่ 272 ชั่วโมงนะครับ สภาพเท่ารถใหม่เลยนะครับ อันนี้ก็ดาวที่ 50,000 นะครับ ก็ใครอยากได้สลงสลักแน่นหมดนะครับ เพิ่ง 200 กว่าชั่วโมง หรือจะเลือกเป็น SP เหมือนกันแต่ราคาประหยัดอย่างเงี้ยก็ 420,000 นะ ราคาก็ประหยัดลงนะครับ อยากได้คันไหน อยากได้สภาพไหน เราก็เข้ามาเลือกเอานะครับ มันมีทุกสภาพให้เลือกนะครับ บางท่านก็กลัวว่าไม่มีรถให้เลือกนะครับ รถมีเยอะจริง ๆ นะครับ อยากเลือกสวยๆเราก็เอาสวยๆอยากเลือกปานกลางเราก็เลือกปานกลางนะครับ อันนี้ก็360,000 บาทนะครับ5 4018 SP 360,000ก็ถือว่าสวยนะ แล้วก็มาเลือกเอานะครับหรือไม่ก็ราคาประหยัด TT 3.50 ราคาประหยัดนี่270,000นะ ลูกค้าคุยถูกใจ ลูกค้าคุยถูกคอลดให้อีก10,000 <laughs> ขายถูกแล้วยังมีลดอีก แล้วก็กลุ่มนี้ฮอลแลนด์ที่สวยๆ390,000 TT 3.40 390,000ก็มีอยู่นะครับอ่ะสนใจโทรหาเสี่ยอ้วนได้นะครับ โทรหาได้ตลอดนะครับ อยากขายนะ เป็นโปรเกี่ยวข้าว เป็นโปรอยากขายนะครับ สวยทุกคันเลยนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับ ขอบคุณ FC ขอบคุณลูกค้านะครับ อยากได้รถสวยๆโทรหาเสี่ยอ้วนได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ